สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกใบบัวบกค่ะ ริบบิ้นที่ใช้เป็นริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะ จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 23 เซนติเมตร ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นวัดจากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้ก็คือ 11 เซนติเมตรค่ะ พอวัดได้แล้วเราพับนะคะ วางลงไปค่ะ หยิบมา1เส้น ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่2เอามาคล้องเส้นที่1เราหยิบเส้นที่3ขึ้นมาค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ต่อมาเส้นสุดท้าย สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่1มา ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ขวามือ พับมาทางด้านซ้าย ข้างล่างพับขึ้นด้านบน ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวา บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้าน ข้างบน นี่นะคะ สอดลงมา ขวามือสอดมาทางด้านซ้าย ข้างล่างสอดขึ้นด้านบน ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวา บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นที่ชี้มาทางด้านซ้าย พับขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมา สอดที่ฐานตรงเส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมา อย่าเพิ่งดึงให้กระชับนะคะ เส้นที่2เส้นที่เราจะทำให้ชี้มาทางด้านซ้าย จับขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นนี้ค่ะ ดึงออกมา เส้นต่อมาเส้นที่3เส้นที่ชี้มาทางด้านซ้าย จับขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นนี้ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นที่4คือเส้นนี้ จับขึ้นไป พับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ หรือว่าเส้นนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมา หลังจากนั้นดึงให้กระชับเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้กลีบดอกที่สวยงามแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการตัดปลายค่ะ นี่ค่ะ ตัดเฉียงๆเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ